อย่าสะลืมเด้อ เอาไปแล้ว บ๋าฟ่าไว่ก็บ่ฟัง ข่อยบอกเลยว่าของข่อยงวดนี้ดังแท้ แน่นอน ล้านเปอร์เซ็นต์ ข่อยเดี๋ยวนี้ข่อยจัดไว้แล้ว 400 ใบ
400 ใบ
แม่น
400 ใบตัวใด
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
แม่นบ่ เนี่ยวันนี้สายด่วนมาจากสายลับ กทม. สิมาปล่อยอยู่นี่แม่นบ่ ข่อยก็มานั่งทาเนี่ย แต่ว่าบัดนี้ข่อยย้านข่อยบ่ดัง ข่อยเห็น
เอ้า เพิ่นว่าหยังกัน
เอาของข่อยไปลงเด้อพี่น้องเด้อ
เพิ่นว่า
มาล้านเปอร์เซ็นต์
ทีมงานนี่ มานำกัน เพิ่นว่ามีตัวเลขมาบอก
สำหรับสามตัวเด้อ สามตัว
เดี๋ยว
891
ถ่าข่อยแน่ ถ่าข่อยแน่ ถ่าข่อยแน่
คั่วออกให้มันหมดสุโตเด้อพี่น้องเด้อ 891 สำหรับสองโตเด้อพี่น้องเด้อ สองตัว 12 42 ซ้ำนี่ล่ะพี่น้อง อย่าสะลืมเด้อ เอาไปแล้ว บ๋าฟ่าไว่ก็บ่ฟัง ข่อยบอกเลยว่าของข่อยงวดนี้ดังแท้ แน่นอน ล้านเปอร์เซ็นต์ ข่อยเดี๋ยวนี้ข่อยจัดไว้แล้ว 400 ใบ
400 ใบ
แม่น
400 ใบตัวใด
เอ้า ก็ยังว่าไปหาซื้อพ้อพอดี ก็ยังว่าเนาะ
ครับ
891 แต่ว่าโตทั้งหน้าจักสิถืกบ่ถืก แต่คันมาสามโตท้ายนี่ว่าติ ข่อยบอกเลยพี่น้อง รับเต็มเต็ม รับทรัพย์ หมู่เจ้าสิได้มาเที่ยวเฮียนข่อยหมดทุกคนนั่นล่ะ อย่าลืมเด้อ ให้ข่อยดังนำเพิ่นแหน่เด้อพี่น้องเด้อ
ขอดังบ่งวดนี้
ข่อยขอดังพี่น้อง ข่อยขอดังมื้องวดนี้ข่อยอุตส่าห์มาแต่กวางแต่ไกล ข่อยอยากมาดังพี่น้อง
ตัวเดียวเลยบ่
โตเดียว สำหรับสามตัว 891 สองตัว สองตัวนี่ก็สิซ้ำว่าอันนั้นเนาะ อันนี้แม่ อันนี้แม่ นี่ นี่ นี่
เลขล่างบ่นี่
12 กับ 42 เด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
คันมักก็เอา เดี๋ยวข่อยสิฟ้าวไปเอารับ กทม. นำเพิ่น เขาเจ้าว่าสิมาปล่อยอยู่นี่ นี่ข่อยนั่งลัดนั่งถ่าแต่โดนๆ พุ้นบ่ทันได้มาอยู่เนี่ย
ครับ
ข่อยถ่ารับ กทม. ดิเดี๋ยวนี้ หมู่เจ้าไปนำข่อยบ่ ไปนำบ่นี่ ไปนำบ่นี่
ไป ไป ไป
ไป มาไปนำกัน มาไปนำกันค่ะ
เดี๋ยว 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 อย่าฟ้าว
อย่าฟ้าว
จังใด จังใด
โซ่ตัวเลขให้พี่น้องเบิ่งแหน่นี่ เขียนให้แล้วนี่ แม่นตัวนี้บ่
ข่อยสิบ่ดังเด้เนาะผู้ใหญ่บ้านเนาะ
แม่น
โซ่ไว้แน่
โซ่แน่
เอานี่เด้อค่ะเด้อพี่น้อง
ครับ
ตัวนี้อย่าลืมเอาไปคั่วเด้อ
ครับ
คั่ว คั่ว คั่ว
ตัวใดบอกดังๆ ให้เพิ่นแหน่
นี่ล่ะ 891 นี่คั่วเอานำเด้อล่ะ 891 นี่คั่วเอานำเด้อ
สองตัวอีหยังเกาะ
สองตัวนี่ 12 กับ มัน 24 บ่แม่นบ่
เตี้ย 42 เตี้ย
เออ พี่น้องเอา
42
เอามาเขียนไหม
เติมให้แน่ เอาปากกาให้เพิ่นเติมเลย
เขียน เขียนไหม เขียนไหม ไหม
42 42 42.
เอ้า เพิ่มให้เพิ่นแน่สนะนี่
เพิ่ม เพิ่มไปเลย เพิ่มไปเลย บ่ต้องฆ่า เพราะว่าเขียนผิดแล้ว
ปล่อยเลขเพิ่นพิมพ์มาแต่ใกล้ดิ
เพิ่มไปเลย เพิ่มไปเลย
เพิ่นให้เขียน 42 เพิ่นไปเขียน 41 เอาเพิ่มไปเลย
เอาเพิ่ม เพิ่ม
เพิ่ม เพิ่ม เพิ่ม
เพิ่มเลย
เออ พี่น้อง
เพิ่ม
แถมตัวหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ แถม แถม
แถม
แถม 41 เพราะว่าเพิ่นเขียนผิด
ครับ
ห้าเที่ยเจ้าที่อยู่นี่เพิ่นฝาก
อ๋อครับ
เนี่ย นี่ละ มีส่ำนี่ละ โคโล
อ๋อ
891
บ๋าฟ่าไว่กะบ่ฟัง 891 เม็ดเดียวพี่น้อง ข่อยจัดไปแล้ว บ่แม่นน้อยใบ จัดไว้แล้วไม่ใช่น้อยใบนะคะพี่น้องคะ
400 ใบ
ไปแล้ว จ้า ขอบคุณหลายครับผม
ค่ะ
ขอบคุณหลายครับผม
ไป ไป ไป
ขอบคุณครับ
มันหมานนำกัน มันหมานนำกัน
มันหมานนำกันค่ะ มันหมานเด้อพี่น้องเด้อ
อย่าลืมกดติดตามช่องบ่าวอีสานทิดแก่น